สวัสดีทุกคนวันนี้เป็นเช้าวันที่ ห้า ถ้าจำไม่ผิดเนาะก็เดี๋ยวเรากำลังจะไปบูดาเปสต์ฮังการีนั่นเอง ก็เดี๋ยวขึ้นรถไฟรอบแปดโมงสี่สิบสองเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นจ้า ตอนนี้เรามาอยู่ที่ฮังการีแล้วนะทุกคน แต่ว่าเรายังไม่ได้รีวิวพวกเอ่อสถานีรถไฟ เดี๋ยวจะรีวิวให้วันอาจจะเป็นวันพรุ่งนี้เนาะ ก็เดี๋ยวกำลังจะไปปราสาทที่ชื่อว่า อะไรเนี่ย วาดาฮายัส castle เนาะไปเดี๋ยวเข้าไปดูกัน
ปราสาทไวดาฮุดยัส ปราสาทที่จำลองแบบมาจากปราสาทแดร็กคูล่าในโรมาเนียที่โด่งดัง ก็ข้างในสามารถเข้าไปดูได้นะทุกคน แต่วันที่เราไปพอดีเขาปิดอะเนาะ ก็ถ้าใครไปแล้วอย่าลืมมาเล่าให้เราฟังบ้างนะ
เมื่อกี้เราไปเดินรอบๆ castle มาแล้วเนาะก็พอ castle เดินมาอีกนิดนึงอะมันจะเป็น Hero Square ซึ่งเดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปซึ่งมันสวยมากๆเลยตอนเมื่อกี้ที่เรานั่งรถเพื่อนเรามาเนาะ ไปเดี๋ยวเดินไป Hero Square กันจ้า
Hero Square หรือจัตุรัสวีรชน เป็นที่ตั้งของ Millennium Monument ก่อสร้างในปี คศหนึ่งแปดเก้าสี่ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลอง หนึ่งพัน ปีของประเทศฮังการี เป็นจุด landmark อีกที่นะที่ห้ามพลาดในบูดาเปสต์เลย สำหรับการเดินทางง่ายมาก สามารถนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินตรงมาที่นี่ได้เลยจ้า ก่อนที่เรากำลังจะไป Hungarian Parliament นะก็มาเจอที่นี่เลย The Museum of Ethnography นะ ตรงนี้สามารถเดินขึ้นมาข้างบนแล้วก็เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูวิวข้างบนนะ มันดีมากๆ สามารถมานั่งชิลได้เนาะ ถ้าใครผ่านมาแถวนี้ตรงนี้ก็ห้ามพลาดเลยจ้า
Wow, so beautiful.
ทุกคนเห็นบัสคันสีเหลืองๆในน้ำไหมเพื่อนบอกว่ามันเป็นรถบัสนำเที่ยวนะ และนี่ก็คือ Hungarian Parliament ที่โด่งดังนั่นเอง และเพื่อนก็ขับพามาที่ Matthias Church ไม่แน่ใจออกเสียงถูกหรือเปล่าเนาะ มันเป็นฝั่งตรงข้ามของ um, Hungarian Parliament แถมตรงนี้ยังสามารถเดินไปถึง Buda Castle ได้นะทุกคน ก็ถ้าใครมาบูดาเปสต์ก็ถือว่าห้ามพลาดเลย มันก็จะสามารถชมวิว อ่า Hungarian Parliament แล้วก็เจ้า Chain Bridge นะ ตอนนี้น่าจะเปิดแล้วได้สวยจากตรงนี้เลยจ้า
ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ Shoe on the Danube เนาะใช่ไหม มีคนอยากขโมยรองเท้าล้อเล่น <laughs> เออ นั่นแหละก็เดี๋ยวจะเล่าประวัติให้ฟังคร่าวๆนะจ๊ะ ไปดูกันต่อเลย
Shoe on the Danube เป็นอนุสรณ์สถานที่ระลึกถึงชาวยิว ที่โดนสังหารอย่างโหดเหี้ยมในสงครามโลกครั้งที่สอง สามารถเดินมาชมได้จาก Hungarian Parliament จ้า ตอนนี้ก็มืดแล้วทุกคน เรากำลังจะนั่งเรือนะ เพื่อจะไปชมวิวบูดาเปสต์ยามกลางคืนกัน ระยะเวลาการล่องเรือประมาณ เจ็ดสิบ นาทีนะทุกคน ก็จะผ่าน Buda Castle Fisherman Basin แล้วก็ Hungarian Parliament นะ กลางวันว่าสวยแล้ว กลางคืนคือสวยมาก ห้ามพลาดจ้า
ตอนนี้นะก็กลับมาที่พักแล้วเนาะค่อนข้างดึกนิดนึงเพราะว่าไปกินข้าวกับเพื่อนมาก็เดี๋ยววันนี้อาจจะเป็นเสียงพากย์เยอะหน่อยก็อย่าว่ากันละกันเนาะเพราะว่าเกรงใจเพื่อนด้วย เอาเป็นว่าวันนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ที่ช่อง Travel with Kan ด้วยจ้ะบ๊ายบาย